ไทยแลนด์ขึ้นราคาวีซ่า 5 ปี อ้างตัวเองเป็นสวรรค์ปลอดโควิด ครับเห็นข่าวนี้ถึงกับมือสั่นเลยนะครับ มือสั่นด้วยความ นะ หรือว่านี่คือสาเหตุที่ไม่ยอมลดวันกักตัว คือคุณมีเอี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า อันนี้คือการขึ้นราคาวีซ่า 5 ปีนี่คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีหรอก แต่ว่าเรามาในนามของ Thailand Elite Card Thailand Elite Card ก็คือเสียค่า member ของประเทศไทยเหมือน member ห้างอ่ะเป็นเงินกินเปล่านะ คือมันไม่เหมือนกับที่เราขอวีซ่าปกติ ซึ่งอันนั้นคือเขาเอาแค่เกณฑ์เงินฝาก โดยที่เราไม่ได้จ่ายจริง ซึ่งค่าวีซ่าก็แค่หลักพัน แต่ว่าอันนี้คือการซื้อ Membership ของประเทศไทย จะอยู่ได้ 5-20 ปีเลยทีเดียวสำหรับใครที่ยอมจ่าย แต่วันนี้คุณต้องจ่ายแพงขึ้นซะแล้วครับสำหรับการที่อยากจะอยู่บนสวรรค์ที่ปลอดโควิดแห่งนี้ นี่คือหอคอยที่เขาขึ้นแล้วเขาลงไม่ได้ คือเขากลัวว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ กลัวว่าเดี๋ยวเปิดมากขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเลขเขาจะพุ่ง คือเขากำลังแอบทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ เพราะว่าเงินนี้คือเงินกินเปล่า ซึ่งเรามี member ที่ซื้อ Thailand Elite Card เนี่ยปีหนึ่งเป็นพันคน ซึ่งขึ้นราคากันทีหนึ่งก็ได้เยอะขึ้นแล้วใช่ไหม เราเคยบอกนะว่าเราจะไม่เน้นจำนวนที่ผ่านมาเรามีถึง 39 ล้านเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 2019 เนี่ย ซึ่งออฟถือว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ เราอ้างว่าเราเยอะ เราพึ่งพานักท่องเที่ยวมากเกินไป ต่อไปมันเยอะเกินไปแล้ว นักท่องเที่ยวมาย่ำยีธรรมชาติของเรา คือคุณออฟเรียกว่า ช่วยเองอะไร้ความรับผิดชอบเองไอ้เรื่องที่ว่านักท่องเที่ยวมาย่ำยีธรรมชาติเนี่ยนะ คือคุณไม่ดูแลเองอะ เนี่ยบางข่าวนี้ที่ออฟจะของขึ้นตลอด ถ้าได้ยินก็คือ ประเทศไทยทะเลไทยได้รับการฟื้นฟูแล้วจากการที่ช่วงโควิดไม่มีนักท่องเที่ยวโอ้โหนี่คุณอะไรไปโทษนักท่องเที่ยวตลอดเลย คือคุณดูแลไม่ดีเอง เรียกว่าไม่ดูแลมากกว่า เสร็จแล้วคุณก็มาโทษนักท่องเที่ยว ซึ่งเขาเป็นคนเอาเงินมาให้ มีอย่างที่ไหนสมมุติว่าเราเปิดร้านขายของนะ เสร็จแล้วลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อของเราแบบเข้ามากันเต็มร้านเลย เราไม่มีเวลาปัดกวาดเช็ดถูเลย แล้วเราก็เห็นพื้นมันสกปรกอ้าวลูกค้าเขามาจ่ายตังค์เขาจะมากวาดให้ด้วยหรือไงใช่ไหมแล้วเราก็มาบอกว่าโอ้ยร้านสกปรกหมดแล้วเพราะไอ้ลูกค้าพวกนี้แหละแต่วงเล็บงั้นก็ไม่ต้องอยากได้ตังค์ดิ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำคือยังอยากได้ตังค์อยู่นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าบอกว่าไม่เน้นจำนวน ถามว่านักท่องเที่ยว 40 ล้านคน จ่ายกันคนละหลักหมื่น กับนักท่องเที่ยวแค่หลักพัน คือ Thailand Elite Card ขายได้แค่ไม่ถึง 2,000 ใบต่อปีนะ นักท่องเที่ยวแค่หลักพัน ถึงจะจ่ายกันคนละ 500,000 คนละล้าน เอามาคูณกันอันไหนเยอะกว่ากัน เน้นจำนวนมันต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเรามีการดูแลที่ดีเราไม่ได้โทษคนอื่นมั่วแบบนี้นักท่องเที่ยวเยอะย่อมจะดีกว่าแล้วก็ประเทศที่เขามีนักท่องเที่ยวเยอะกว่าเราหรือพอๆกับเรามีมากมายฝรั่งเศสสเปนอันดับ1อันดับ2ของโลกในเรื่องของจำนวนส่วนอเมริกาเป็นอันดับ1ของโลกในเรื่องของรายได้ถามว่าประเทศพวกนี้เขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งนั้นรายได้การท่องเที่ยวเขายังมากกว่าเราจำนวนนักท่องเที่ยวเขายังมากกว่าเราฝรั่งเศสสเปนเกิน80ล้านต่อปีเราแค่40ล้านเขามากกว่าเราเป็นเท่าทำไมเขาไม่เห็นบ่น ครับคือเราไม่มีปัญญาดูแลเองแล้วเราก็มาโยนว่าเราไม่เอานักท่องเที่ยวจำนวนมากแล้ว เราจะเน้นแบบคุณภาพคุณภาพของเราคือจ่ายหนักอยู่นานนะครับแต่หารู้ไหมว่าคนอยู่นานเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายหนักหรอกเพราะว่าคือตามธรรมชาติคนอยู่นานก็ต้องพยายามจ่ายน้อยกว่าคนมาแป๊บๆอยู่แล้วพวกที่จ่ายเยอะสุดก็คือคนมาแค่ไม่กี่วันหรือว่ามีอีกทฤษฎีหนึ่งเขาอาจจะอ้างว่าเขาต้องการคนอยู่นานคืออยู่นานแบบอยู่กันทีนึงหลายเดือนหรืออยู่กันเป็นปีเพราะว่าเขาอยากจะช่วยโรงแรมหรือช่วยอสังหาคือพวกคอนโดต่างๆเพราะว่าคนที่อยู่นานๆส่วนใหญ่เขาก็จะต้องมาซื้อที่อยู่ใช่ไหมอย่างพวกเกษียณทั้งหลายก็จะมาซื้อที่อยู่แล้วจะได้เป็นการช่วยปล่อยคอนโดช่วยโรงแรมแต่หารู้ไหมว่าถ้าได้นะมันก็จะได้แต่รายใหญ่ๆนั่นแหละ แต่ว่าพอเดี๋ยวเราไปถามรายใหญ่จริงเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยจะได้อะไรเลยเปิดเหมือนเดิมยังจะดีสักกว่าก็คือเหมือนกับทฤษฎีของอย่างที่อ๊อฟชอบใช้คำว่าหอคอยคือแบบว่าคิดได้ไงว่าจะไม่เอาจำนวนจะเอาแค่น้อยๆแล้วก็จ่ายหนักๆแล้วก็เหมือนกับว่าจะช่วยอย่างที่กักตัว ASQ เนี่ยเหมือนจะช่วยโรงแรมใช่ไหมให้มาทำสถานกักตัวเพราะว่าไม่มีลูกค้า จะช่วยโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลปกติถ้าเป็นเอกชนก็รับลูกค้าต่างชาติเยอะ แต่ตอนนี้ลูกค้าต่างชาติไม่มีแต่ว่าพอทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงแรมที่มาทำเป็น ASQ เนี่ยเขาก็ประสานเสียงกันบอกเลยเขาไม่คุ้มเปิดปกติดีกว่าอันนี้เราก็จั่วหัวมานานเลยนะเดี๋ยวข่าวนี้เราลงไว้ใต้วิดีโอก็คือขึ้นราคา Thailand Elite Card นั่นเอง ซึ่งออฟคิดว่าเกณฑ์มันไม่ได้ยากหรอกเพราะเราจ่ายเงินไงใช่ไหมถ้าเกิดทำไอ้วีซ่าแบบเกษียณหรืออะไรที่อยู่ได้ปีนึงหรืออะไรเนี่ยโอ้โหทำอะไรไม่รู้เยอะแยะแต่ Elite Card นี่มันไม่น่าจะยากหรอก พอถ้ายากเนี่ยนะเขาก็บอกว่างั้นเขาก็ไปทำวีซ่าปกติดีกว่ามั้งอะไรเงี้ยจ่ายตังค์ให้ตั้งเยอะแล้วยังเรื่องมากอีก ครับไทยแลนด์วางแผนจะขึ้นราคานะครับขึ้นราคา Best Selling พวกไอสินค้าที่ขายดีที่สุดซึ่ง Thailand Elite Card นั่นก็คือชื่อเล่นนะครับชื่อจริงคือ Resident Permit 5 Year Residency Permit จะถูกขึ้นราคาอีก 20% ซึ่งหลังจากที่โปรแกรม Elite Visa เนี่ยมีคนซื้อเยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าการระบาดของโควิดคือจริงๆแล้วเนี่ย ซื้อเยอะขึ้นไม่เห็นจะแปลกเลยแม่งปิดกั้นกันขนาดเนี้ย ถ้ามากขนาดเนี้ยทีนี้คือเราพูดเราไม่รู้นะว่ากลุ่ม Elite เนี่ยเขาต้องทำพิธีกรรมเยอะแยะเหมือนกับคนขอวีซ่าปกติหรือเปล่าอย่างเช่นการขอ COE การซื้อประกันการจองโรงแรมกักตัวเขาคงต้องทำแหละแต่หมายถึงว่า ต้องมานั่งทำเองไหมหรือมีคนทำให้หรือยังไงอันนี้เราก็ไม่ได้รู้นะ หรือเขาแค่ซื้อวีซ่าระยะยาวกว่าเดิมได้เฉยๆแต่ที่เหลือเขาก็ต้องนั่งทำพิธีกรรมยุ่งยากเหมือนกัน ก็ตรงนี้เริ่มต้นตั้งแต่1มกรานะเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจ Easy Access คือเป็นคงเป็นชื่อแพ็กเกจเนี่ย1ใน9แพ็กเกจของ Elite Visa เนี่ยจะขึ้นเป็น 600,000 บาท ก็ประมาณ 19,850 US ดอลลาร์จากเดิมราคา 500,000 บาท ข้อมูลจาก Thailand Privilege Card ซึ่งเป็นผู้ให้บริการของ Elite Visa เขาคงขายดีมากนะเพราะว่า เขาบอกว่าได้สมาชิกใหม่มาถึง 2,674 คนในช่วงปีนี้ 2020 อ้าวแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาได้จริงแค่รวมทุกประเภทวีซ่าแค่พันกว่าไม่ใช่เหรอแสดงว่ายังไงซื้อไปแล้วยังไม่มาหรือยังไง ก็คือเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 24.8% จากปีก่อน ก็ทำรายได้ให้เยอะมากเลย 1.6 พันล้านบาทแน่ ครับเทียบกับปีที่แล้วทั้งปี2ล้านล้านใช่ไหมเดือนหนึ่งก็หลายแสนล้านอยู่นะ อันนี้คือแค่ 1,600 ล้านนะ จิตเดียวอ่ะก็เลยงงว่ายังไงวะไม่เน้นจำนวน จะเน้นแบบว่าจำนวนคนน้อยจ่ายหนักจ่ายหนักแค่ไหนได้แค่ 1,600 ล้านเองอ่ะ แล้วก็แน่นอนครับของถูกสุดต้องขายดีสุดอยู่แล้วก็คือ 60% ของสมาชิกใหม่เนี่ยก็คือไอ้ที่ซื้อ 500,000 บาทนั่นแหละซึ่งตอนนี้จะขึ้นเป็น 600,000 บาทแล้วนะ ก็พ่อค้าหัวใสไง 500,000 บาทขายดีใช่ไหมขึ้นราคาซะเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือแพ็กเกจเนี้ยก็ขายดีมากเลยในปีนี้เพราะว่าราคาถูกสุดแล้วก็สามารถอยู่อันนี้จริงๆมีคนในกลุ่มเราเขาก็เคยมาบอกว่าแฟนเขาก็ทำElite Visa นี่เหมือนกันนะคือเราก็ไม่ได้ขัดข้องหรอกที่จะทำนะแต่เราแค่มีปัญหากับนโยบายเท่านั้นเองว่าตกลงคือจะเล่นมุกนี้จริงๆใช่ไหมคือเรามีการแบ่งระดับวีซ่าอย่างนี้คือว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยก็นะก็อยู่ได้ประมาณ60วันใช่ไหมถ้าระยะกลางก็คือ90วันถ้าเกษียณก็คือ1ปีหรือบางประเทศ10ปีแต่ว่าเอกสารยุ่งมากต้องซื้อประกันแพงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่รู้นะว่าอย่าง Elite เนี่ยคือแต่ทั้งหมดที่พูดมานี้คือจ่ายค่าธรรมเนียมวีซ่าไม่แพงหลักพัน แล้วมี special tourist ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาจะอยู่ได้9เดือน นะคือคนอายุมากเนี่ยก็จะได้ปีหนึ่งหรือ10ปีขึ้นอยู่กับประเทศแต่คนอายุยังไม่มากยังไม่ถึง50ก็จะได้ special tourist 9เดือน แต่ต้องทำพิธีกรรมเยอะมากเอกสารเยอะมากไม่รู้ว่ากลุ่ม Elite นี่ที่อยู่ได้5ปีถึง20ปีแต่ว่าต้องจ่ายตังค์ 500,000 ถึง2ล้านเนี่ยคือเขาต้องเอกสารยุ่งยากหรือเปล่า แล้วก็หลังจากที่ครบ5ปีแล้วเนี่ยสามารถอัปเกรดเป็น long term วีซ่าได้คือ long term แบบไหน long term แบบ1ปีเนี่ยเหรออันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ จากย่อหน้านี้งงอีกแล้วครับเพราะบอกว่าบริษัทนี้ที่ขาย Elite Card เนี่ยนะขาดทุนสะสม555ล้านบาทในปีบัญชีที่2ปี2019การขึ้นราคาเนี่ยก็จะทำให้สุดท้ายบริษัทจะสามารถทำกำไรได้ภายใน2ปี ครับเราไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงขาดทุนนะ <laughs> ขายแพงขนาดนี้ทำไมถึงขาดทุนอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่คาดฝันคือเขาคงต้องมีค่าพนักงานค่าอะไรพวกนี้นะ แสดงว่าไอ้ที่จ่ายดูเหมือนแพงๆที่บอกว่าอยากได้นักท่องเที่ยวจำนวนน้อยจ่ายหนักเนี่ยนะสุดท้ายแล้วจะเหลือกำไรมาถึงประเทศได้สักเท่าไหร่ ครับแต่อย่างที่เห็นนะถ้ายังไม่หักค่าใช้จ่ายก็ได้แค่ 1,600 ล้านนะเยอะจริงเลย อ๋อแต่เขาก็บอกนะว่าวีซ่าประเภทอื่นเนี่ยที่มันแพงกว่าเนี่ยไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะขึ้นอันนี้เพราะว่ามันถูกสุดแล้วมันขายดีแล้วบอกว่ามีคนหนึ่งที่เป็นชาวจีนที่เป็นผู้ถือวีซ่า20ปีแต่ราคา1ล้านบาทเอ้ยเดี๋ยว20ปีมันต้อง2ล้านไม่ใช่เหรอทำไมคนนี้ได้ส่วนลดหรือยังไง บอกว่ามันไม่แปลกใจเลยที่ทางการจะขึ้นราคาแพ็กเกจถูกสุดแต่วงเล็บเนี่ยผมเนี่ยจ่ายแค่ล้านหนึ่งนะผมได้อยู่ตั้ง20ปีไอ้พวกคนใหม่เนี่ยจ่าย 600,000 คุณได้อยู่5ปีนะ5555ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาได้นะครับ ครับแล้วเราก็ขึ้นหลังเสือแล้วเราก็ลงไม่ได้แล้วนะครับเพราะเขาบอกว่ามีคนต่างประเทศจำนวนมากที่หมายสมาชิกของอีลิทนี่แหละที่ตอนนี้ก็ติดอยู่ในประเทศไทยคือประมาณว่าหลบอยู่ในประเทศไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเป็น pandemic free คือสวรรค์ปลอดโควิดนะโฆษณาคำนี้จริงๆฉะนั้นก็เลยไม่กล้าเปิดเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียหน้าว่าจะไม่ใช่สวรรค์ปลอดโควิดอีกต่อไปแล้ว Elite Card จะขายไม่ออกเนี่ยเอาไปล้อได้อีกนานเขากลัว Elite ขายไม่ออกเขาก็เลยไม่กล้าเปิดเยอะๆครับยอมแลกรายได้แค่ 1,600 ล้านกับรายได้เป็นแสนล้านต่อเดือนกับ 1,600 ล้านบาทนี่แหละนะ แลกกับความเสียหน้าด้วยอ่ะ ครับก็การติดเชื้อในประเทศไทยมีประมาณแค่ 4,000 คนเท่านั้นเองเปรียบเทียบกับ 65,000 กว่าคนในประเทศมาเลเซียและ 58,000 คนในสิงคโปร์อุ้ยเดี๋ยวนะหมอนี่เขาที่บอกว่าไม่ลุยตรวจนี่เพราะว่ามันเสียตังค์แพงค่าตรวจคนละ 2,000 บาทนี้เขาอะไรกับอีลิทด้วยหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาถึง เขาเรียกอะไรวะ คือการไม่ลุยตรวจของเราเนี่ยมันทำให้มีตัวเลขเคสต่ำก็เลยชูคอได้ว่าไทยแลนด์เป็นสวรรค์ปลอดโควิดเพราะว่าไม่ค่อยได้ตรวจไงตัวเลขก็ตามประเทศอื่นเขาที่เขาลุยตรวจเนี่ยเขาไม่ฉลาดเท่าเรา ตัวเลขเขาเลยเยอะวงเล็บสิงคโปร์นี่ 58,000 คนที่ติดเชื้อก็จริงแต่เสียชีวิตน้อยกว่าเราเป็นครึ่งนะครับไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้นะเอาแต่ตัวเลขที่ตัวเองได้เปรียบมาพูดนะ คือถ้าเกิดเอามาหารกันน่ะเสียชีวิตของเราตอนนี้59คนหาร 4,000 เนี่ยเทียบกับสิงคโปร์ไม่ถึง30คนหาร 58,000 เนี่ยตัวเลขใครต่ำกว่ากัน ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนน่ะ ดังนั้นสิงคโปร์นี่ยิ่งกว่าสวรรค์หรือเปล่าสวรรค์นี่มันมีหลายชั้นใช่ไหมสวรรค์ของเรานี่สวรรค์ชั้นล่างใช่ไหมสิงคโปร์สวรรค์ชั้นบนหรือเปล่าเพราะว่าการเสียชีวิตน้อยมาก ถ้าเอาเรื่องนี้มาเล่นนะ จนถึงวันที่30กันยายนมีสมาชิกของ Elite Visa เพียงแค่ 11,000 คนเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อังกฤษและอเมริกัน ครับก็จาก 11,000 คนนี้ปีนี้ขายดีเป็นพิเศษได้ถึง 2,700 คนแน่แล้วก็เขาเตรียมจะออกแพ็กเกจที่10นะคือของเดิมที่พูดก่อนหน้านี้คือมี9แพ็กเกจใช่ไหม Flexible One คือเป็นนี่เราพูดถึงเยอะเนี่ยนี่ไม่ได้โฆษณาทางอ้อมให้เขาเลยนะเนี่ยเรากำลังพูดด้วยความงงก็คือตอนนี้จะตั้งเป้าไปที่กลุ่มซื้อคอนโดนี่ไงมุกต่อไปก็คือเราออกไอ้วีซ่ายาวๆพวกเนี้ยคือเขามาอยู่ตั้งเป็นกี่ปีก็ไม่รู้เนี่ยแล้วเขาจะไม่ซื้อคอนโดได้ไงใช่ไหมจะอยู่โรงแรมตั้งเป็นปีมันจะเป็นไปได้ได้ไง ตั้งเป้ากลุ่มคนกระเป๋าหนักแล้วก็มาซื้อคอนโด คือเอาบอกก่อนนะเอาไม่ได้มีปัญหากับ Elite Visa หรือ Elite Card ใดๆทั้งสิ้นแต่มีปัญหากับนโยบายว่าตกลงจะเล่นเรื่องนี้โดยที่ไม่สนใจจำนวนนักท่องเที่ยวหรือยังไง เขาบอกว่าคนที่เนี่ย flexible one เนี่ยคือคนที่ถ้าซื้อคอนโดสัก10ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้วีซ่า5ปีนี้เลยได้ Elite แบบว่าถูกสุดอันนี้เลยหรือได้ในราคาส่วนลดอันนี้ยังไม่ชัดเจนคือเหมือนว่าได้ซื้อคอนโดแพงๆแล้วก็จะได้ membership อันนี้ไปด้วยเป็นของแถมเลยหรือได้ในราคาส่วนลด โอ้อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนทางการไทยได้อนุมัติให้ผู้ถือ Elite Visa ไปแล้วถึง 1,000 คน แล้วก็เข้ามาแล้ว200คน แล้วก็ผู้บริหารบอกว่า 60% ของผู้สมัครได้เข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนไม่รู้ว่า 60% ของ 1,000 คนหรือ 60% ของ200 คน มากกว่าเดือนมีนาเป็น2เท่านั่นคือแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการควบคุมโควิดและเราพยายามรักษาเลขศูนย์ต่อไปเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสียหน้า ครับก็อธิบายนิดนึงว่า Elite Visa เนี่ย Thailand Elite Card ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เกิดขึ้นในตั้งแต่ปี 2003 เพียงแต่ว่ามันก็เงียบไปจนถึงช่วงหลังๆนี้แหละที่ถูกปลุกชีพขึ้นมาให้ได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะโควิดเนี่ยพอโผล่มาปุ๊บเนี่ยเขาได้ทีเลยในการที่จะโปรโมท Elite Visa นี้ซึ่งเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่ว่าสงสัยว่ารายได้จากที่คนซื้อถึงค่า Membership จะเป็นแสนเป็นล้านก็ตามแต่จำนวนคนมันน้อยยังไงมันก็แลกกับของเดิมไม่ได้ ครับแต่ว่าเขาเคลมมาตลอดว่าไทยแลนด์เนี่ยคือโควิด heaven สวรรค์ของโควิดฉะนั้นเราจึงไม่กล้าเปิดหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นเราเสียหน้า เสียหน้าว่าเราจะไม่ใช่สวรรค์ปลอดโควิดอีกต่อไปถ้าเราเปิดรับจำนวนเยอะๆเราก็เลย เล่นท่ามาเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่านี่คือที่เราสงสัยนะครับ ครับสรุปว่าใครที่ฟังข่าวนี้แล้วก็อยากจะซื้อ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้เป็นเอเย่นของ Elite นี่นะบอกไว้ก่อนว่าให้มาอ่านข่าวก็คือใครอยากจะซื้อนะรีบซื้อเลยก่อนที่เขาจะขึ้นราคาจาก 500,000 เป็น 600,000 นี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่อง Elite Card หรือ Elite Visa มากกว่าเราก็สามารถแชร์ได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอ คือส่วนตัวมองว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีถ้าเกิดใครยอมจ่ายเพราะว่าได้วีซ่าถึง5ปีมันก็สะดวกเพราะว่าประเทศไทยก็เล่นแง่มากคือส่วนใหญ่ถ้าได้วีซ่าไม่ถึงปีแล้วต้องมาต่อกันอีกเรื่อยๆเนี่ยมันก็ลำบากใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะว่าคนซื้อ Elite Card เขาต้องซื้อประกัน long stay ที่ราคาหลายหมื่นด้วยหรือเปล่านะครับโอเคงั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ